มีแต่เรื่อง อันยองจ้ะพวกเธอ ทักทายกันเป็นภาษาเกาหลีแบบนี้ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะว่าวันนี้เจเจจะมาชวนพวกเธอไปดูหนังเกาหลีกันจ้า เรื่องนี้ได้พัคจินยอง ผู้ก่อตั้งค่ายเพลง JYP มารับบทเป็นนักแสดงนำครั้งแรกอีกด้วยนะ เป็นเรื่องราวของชเวยองอิน ผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเงินสีเทา วันหนึ่งเนี่ยยองอินได้รับมอบหมายจากประธานบริษัท ให้ขับรถนำเงินมูลค่า 5 ล้านดอลลาร์ไปมอบให้กับคนคนหนึ่ง โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยนะว่าเนี่ยคือแผนการของประธานบริษัทที่หวังจะลอบฆ่าเขา แล้วก็ชิงเงิน 5 ล้านดอลลาร์ แต่ว่าเรื่องทั้งหมดไม่เป็นไปตามแผนจ้า เมื่อระหว่างทางยองอินถูกดักตีหัว แล้วก็โดนขโมยรถไป แล้วก็ทิ้งเขาไว้กลางป่า ยองอินพยายามหาทางออก จนกระทั่งเขาได้กลับมาเจอรถ พร้อมกับเงินก้อนโตอีกครั้งหนึ่ง เรื่องวุ่นๆก็เลยเกิดขึ้น เมื่อเขาต้องพยายามหลบหนีจากการตามล่าของประธานบริษัท และแก๊งอันธพาลทั้งหลายที่ต้องการตามตัวเขาพร้อมกับเงิน 5 ล้านดอลลาร์ ไปติดตามการหนีเอาตัวรอดของยองอินได้ใน A Millionaire on the Run วันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน เวลา 4 ทุ่ม 15 นาที ทางช่อง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 วันนี้เจเจไปแล้วนะจ๊ะ บาย